โรงเรียนบ้านละลม ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลละลมใหม่พัฒนา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน
ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย นางสาววาชินี บุญยภาพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านละลม ได้ขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ได้มีการดำเนินการสำรวจตรวจสอบความพร้อมของห้องน้ำ และดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตามเป้าหมาย สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขาลักษณะ สวยงาม ดังนี้ หนึ่ง ห้องน้ำสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ พื้นห้องน้ำแห้ง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ สอง มีห้องน้ำสำหรับเพศชายและเพศหญิง โดยมีป้ายแบ่งชัดเจน มีห้องน้ำทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครก สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการ สาม ครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ สี่ มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในการดูแล ทำความสะอาดห้องน้ำ ห้า มีกระดาษชำระ แอลกอฮอล์ และสบู่ล้างมือ ไว้บริการอย่างเพียงพอ หก ห้องน้ำมีการจัดตกแต่งให้สวยงาม น่าใช้ อากาศถ่ายเทสะดวก ทำให้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นสะสม โรงเรียนบ้านละลม ขอขอบคุณค่ะ